เฮ้ย
เฮ้ยจะ
มาดิ
เอออุ้ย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 อะไรจับแล้วจับ
อะไร อะไร อะไรเฮ้ย ๆ ๆ
เอาละคุณอาร์ต
ครับผม
พร้อมหรือยัง
พร้อม พร้อมอะไรดีกว่า เอางี้อะ
พร้อมที่จะติดเหลืองไปกับผมหรือยัง
<laughs> พร้อม คลิปนี้บอกเลยว่าติดเหลืองแน่นอน
ใช่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยไปคัดสรรเกมมาที่จะต้อนรับเนี่ยที่คุณเนี่ยหายหน้าหายตาจากช่องผมไปเว้ยหาเกมที่จะกระชับมิตรทำให้พวกเรานั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ติดเหลืองด้วยกันคือชื่อเกมเนี่ยผมผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่อเกมอะไรแต่เป็นเกมแนวฟันดาบฮะเอาล่ะคุณอาร์ตถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเนี่ยมาต่อสู้กันเลยดีกว่าเกมนี้นะเนี่ยคุณอาร์ต
มาเลย ว่าว่าไงครับ
เรานั้นจะย้อนไปในยุคที่เขาเนี่ยใช้ดาบในการรบราฆ่าฟันกันเว้ยก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณเนี่ยเล็งไว้ก่อนเลยเนี่ยเห็นตัวละครด้านหน้าไหม มีทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว
อา เจ็ด ตัวอามาสิ
แต่เราเนี่ยเลือกเล่นได้แค่ห้าตัว
เออว่ะ เดี๋ยวนะ ไอ้ตัวขวามันเลือกไม่ได้ ทำไมตัวซ้ายมันไปนู่นเลยวะ
ผมก็ไม่รู้ทำไมว่ามันมายืนทำไมแอ้งแมงอยู่เจ็ดตัวเนี่ยแล้วให้เราเลือกแค่ห้าตัวเว้ยแต่เรื่องนั้นช่างมันไว้ก่อนคุณอาร์ตเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเลือกตัวที่ถูกใจคุณและเดี๋ยวเราเนี่ยไปลุยกันก่อนอื่นเลยผมเนี่ย
เออ
ไอ้นี่ดีกว่า ดูเป็นแบบ
คุณจะเป็นอะไร
อาลุงขี้เมา
อ๋อ ตะลุงขี้เมาอะ
อ่าบอกกำลังดื่มเลยกำลังดื่มเลยบอกเฮ้ยใครจะมาฟันดาบกับลุงวะเฮ้ยมาหน่อยดิ
เฮ้ย เจอพี่โหลนผมหน่อยดิ
อ่ามาเดี๋ยวผมเลือก map ให้เหมาะกับพวกเราสักหน่อยนะนี่เลยบอกเลยว่า map แรกเอาให้แบบว่าหวาดผวากันไปเลยคุณอาร์ต
โอ้โฮ มาว่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่ามีแบบตุ๊กตาไล่ฝนเรียงรายเลยนะ
โอ้โฮ แบบว่าเน้นย้ำความจะติดเหลืองของเราไป
เฮ้ยเฮ้ย คุณอย่าเพิ่งเข้ามาคุยกันก่อนคุยกันก่อนเราเดี๋ยวไม่ได้เจอกันนานคุณผู้ชมก็คิดถึงคุณหายไปไหนมาคุณอาร์ตคุณหายไปไหนมา
มาสิ อะไร คุณทำอะไร <chuckles> เออ อะไร ผมติดงานน่ะสิทำงานยับเลยเฮ้ยอย่า
อ๋อติดติดงานเหรอนี่ปาดก่อนเฮ้ย
อย่า หาข้ออ้างเหรอ
เฮ้ย ผมแค่ทักทายที่คุณนี่ฆ่าผมเลยเหรอ
เฮ้ย ดาบเดียวเท่านั้น เป็นไงเรา
เออจะว่าไปลืมอธิบายคุณผู้ชมฟังว่าเกมนี้เนี่ยเราเนี่ยจะแพ้ชนะกันแค่ดาบเดียวเรียกได้ว่าเป็นเกมฟันดาบที่สมจริงมาก
ครับผม เออ ดาบเดียวก็แพ้ได้นะครับอย่าพลาด
ๆคือโดนโดนฟันปุ๊บคือตายแบบสมจริงแบบชีวิตจริงอะนี่จับเออเออเอออะไรอะไรคุณอาร์ตเอ้ย
เฮ้ย อะไร อะไรครับอะไรครับอะไรกันครับ
ทำไมคุณไม่ตายอะ ดาบเดียวดาบเดียวทำไมคุณไม่ตายคุณจับอย่ามาแตะนี่ไงปาดเข้าไปดิ
อะไรครับ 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 เออ โอ๊ยเดี๋ยวนะ
อ่ะอ่ะ อ่ะตายกูตายกู
ลง
เออเออคุณอาร์ตคุณไม่ยอมแพ้ผมอย่างนั้นเหรอ
อือ ไม่ยอมหรอกนะ <chuckles>
เอ้ย อันนี้เอ้ยอย่าจับอย่ามาแตะแน่แน่เอามือไป
เฮ้ยเอออะไร อะไรอะไรครับ อะไรครับ
shake hand คุณรู้ไหมว่าช่วงนี้โควิดมันระบาดอะฮะ
ฮั่นแน่ เฮ้ย อีกแล้วเหรอ มันระบาดรอบ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวผมจะปาดข้อมือคุณปาดข้อมืออะไรนี่ไงต่อยหน้าไปทีแล้วฟาดซ้ำ
สองแล้ว โอ๊ย ไม่ได้ไม่ เฮ้ยอะไรอะไรโอ๊ยๆ
ยังไง
อุ๊ยโอ้ มือ มือ เจ็บมือโอ๊ยอา
นี่ ผมตัดเอ็นข้อมือคุณแล้วนะผมตัดเอ็นข้อมือคุณคือคุณสู้ผมไม่ได้แล้วไง
อุ๊ย เฮ้ย รอบนี้อาจจะสู้ได้
เออนี่ไงปาดไปก่อน
อะไรครับ
อืม
มาดิ ก็มาดิคุณนี่
เออจึ๊บเออปาดข้อไปดิ ยังไง
โอ๊ย โอ้โฮ
อย่าหืออือกับผม
โอ้โฮ ซี่โครงผมแตกแล้วมั้ง <chuckles>
ปัญหาอย่างหนึ่งเว้ยคุณอาร์ต
ว่าไงครับ
เราจะทำไงให้คลิปนี้ไม่ติดเหลืองดีวะ
โอ้ ยากคุณดูสภาพสิ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยมามาจะติดไหม
ไปมาสิ อะไร ๆๆ
หืมจะ
อะไร ๆ ๆอะไรๆ
เอ้ยเอ้ยจะมัน
อะไร
เอ้ยเขามีดาบให้คุณก็จะใช้มืออย่างเดียวฟาดเออ
มาดิก็มาดิ คุณคิดว่าคุณคิดว่าเราจะติดเหลืองกันยัง เออ
เออ
ยังไงก็ติดเหลืองอะ
เออ
งานนี้
ปาดคอกันไม่พักเลยมาคุณอาร์ตผมเอาจริงแล้วนะหูนี่คือศึกตัดสินเลยนะเฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่คุยกันหน่อย
เออ มา มาดิก็มาดิ อะไรอะไร ตัดสินตัดสินอะไรนะ ตัดสินนะตัดสินอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อะไรอะไรอืมเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยจะ
เฮ้ยอยากเจอว่ะ อยากเจอว่ะ
เฮ้ยจะปับเอ้ยจะปับเอ้ยยังยังยัง
ก็มาดิ อะไรอุ๊ ยๆ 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 แลกกันหน่อยแลกกันหน่อยหอม
คุณเห็นเลือดที่ดาบนี่ไงตัดเข้าไปดิ
ๆเออ
เอาตายคู่คุณอาร์ต
<laughs> อุ๊ย เมื่อกี้มุมกล้องเห็นเท้าเต็ม ๆ เลย รู้สึกเหม็นยังไงไม่รู้
ตุ๊กตาไล่ฝนคุณอาร์ตตุ๊กตาตุ๊กตาไล่ฝน
เฮ้ย ก็มา มา ไล่ฝน ไล่ฝน ไล่ฝนอะไรครับมาดิๆ
อ่ะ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 นี่เนี่ยนี่ไงตายไหมตายไหมตายเลยเป็นไง
ไหนๆ อาเออโอ้ อ้อ โอ้โฮ อะไรวะโอ๊ย <coughs>
มันจะเป็นสักแค่ไหนกันเชียววะฮะ
เออก็มาดิโอ้โฮ <chuckles>
ไอ้โล้นเม่งเอ้ยนี่นี่คือผมนี่ชนะคุณไปแล้วหนึ่งนะ
เฮ้ย ไม่ยอมหรอกนะก็มาดิ
อ่ะผมให้โอกาสคุณเปลี่ยนตัวเดี๋ยวผมเปลี่ยนบ้างอ่าเอาตัวที่ถูกใจดีกว่า
อาคุณเอา คุณผมให้คุณเลือกก่อนเลย
เฮ้ยอันนี้ดีกว่า
นี่
ชุดแดงแรงฤทธิ์นี่เป็นมามาจากอาหรับเลย
อา คุณเจอผมหน่อยว่ะ
ใครวะเมื่อกี้คุณเลือกตัวอะไรวะผมมองไม่ทัน
ผมเลือกตัวผู้หญิงซ้ายมือสุดเลย
อ่าเดี๋ยวผมนี่ลงไปให้เข้าคุณเลยรู้สึกว่าตัวผู้หญิงซ้ายมือเนี่ยมันจะถือดาบเป็นเคมอนี่อาวุธคุณข้าง
เออ เออ
เดี๋ยวนะข้างหลังไม่ใช่ไม่ใช่ดาบปืนนี่หว่า
เฮ้ย โด้ปืนมายิงคุณได้ไหมเนี่ยฮะเอาสักหน่อยดีกว่า
เออเดี๋ยวผมเดินเข้าไปหยิบปืนเอาปืนไปยิงมันละเออเอ้ยแน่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 คุณนัท
เฮ้ย เอ๊ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไอ้แน่ๆ
นี่
ๆ ๆ มันร้าย มันร้ายไอ้นี่มันร้าย
อืมคุณรู้จักปะ ว่าเทคนิคการเออเจ้าอุ้ยนี่ดูดูเดี๋ยวผมควงดาบควงดาบควงดาบตัดแขนไปดิเอาตายไหมอืม
ช่วงเวลา อืออือ เออ เออโอ้ โอ๊ย โอ๊ย ชูมือด้วยดู
นี่ชูมือบอกเฮ้ยเฮ้ยกรรมการฟาว
เออ เฮ้ย ฟาวล์อะไรมือผมจะขาดแล้วเนี่ย
อ่าโดนแล้วไม่ยอมล้มโดนแล้วไม่ยอมล้ม
โดดแล้วไม่ยอม
นี่ไงปาดเข้าไปดิเฮ้ยเอาเอาเอา
เออ เออมาดิ มาดิ
อะไรวะนึก
อื้อฮือ ฟันซ้ำด้วย ดูเป็นไง อื้อ อื้ออื้อ
ผมตายแล้วคุณอาร์ตผมตายแล้ว
<laughs>
แผลที่ท้องคุณทำไมคุณไม่ตายวะ
นี่มันแค่ถาก ๆ คุณไม่รู้อะไร
นี่
แล้วครับนี่
อ้าวโห รอยบากกลางหัวเลย
<laughs> กลัวไม่จริงไงกลัว
เฮ้ยเดี๋ยวคุณอาร์ตคุณนำผมไปแล้วนะ
ว่าไง เฮ้ยคุณก็มาสิแน่จริงคุณก็มาสิ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยนายจริงเข้ามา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 เอ้ยอะไรอะไร
มา มา นี่ไงครับ <laughs> หัวขาดเลย
อะไรวะน่ะอุ้ย หัวร่วงไปอย่างนั้น ผมบอกเลยคลิปนี้มันติดเหลืองแล้วคุณอาร์ตผมซื้อเกมมาเกือบสามร้อยนี่คลิปนี้กะไม่ให้ตังค์ผมเลยดิ
<laughs> อาคุณอดแล้ว
ฮะ
ผมบอกเลย
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ากดผิดเอาใหม่เอาใหม่เข้าใหม่ก่อนเข้าใหม่ก่อน
อ้าว <laughs>
มา
ได้เหรอวะ
อ่า
ได้
คราวนี้เอาตัวอะไรดีวะ อ่า
เออ คุณเลือกคุณกดอา
คุณกดก่อนอ่า นี่ผมเอาสาวน้อยดีกว่า
เฮ้ย
สาวน้อยที่อยู่ในยุคของโปนาเลฟคุณรู้จักปะ
คุณเอาสาวน้อยอะ เฮ้ย Polnareff ว่ะ
อ่า อ่าสาวน้อยโปนาเลฟเรียกได้ว่าเขาเนี่ยมี
เออ
stand อยู่ด้านหลังเป็น stand ที่แบบว่าสามารถเอาดาบแทงเอ้ยแต่
ฮือ
<laughs> อย่าพูดเยอะเดี๋ยวคุณผู้ชมเผื่อไม่ได้ดูโจโจ้เดี๋ยวเขาตามเราไม่ทันคุณนัท
เออ เออ นั่นน่ะสิเฮ้ย
บอกเลยว่าสาวน้อยคนนี้เนี่ยมาจากยุคกลาง มาพร้อมกับอาวุธคู่กายที่มันคือกระบี่ยุโรป <laughs> เฮ้ยก้มหัวหนีก้มหัวหนีนี่ก็จะเหวียง
อะไรนะ อะไรนะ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  อะไรนะ
อะไร
อะไรนะ อะไรนะ
เฮ้ยโอ้โห
อะไรนะ อะไรนะ
ผมว่าผมเสียเปรียบว่ะคุณอาร์ตตัวผมมันแบบมันได้แต่จ้วงแทงอ่ะ
เฮ้ย ก็มาดิ ก็มาดิ
เอ๊ะเอ๊ะ
โป คุณโปโนลุงโปโนเลฟอะไรก็มาดิ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ก็
ชั่ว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 
อะไร อะไร อะไรอะไร
เออชั่ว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 เอ้ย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 เออ
อะไร อะไรอะไรครับอะไรครับ อะไรครับ อะไรครับ
อะไรวะเนี่ย โอ้ผมไม่ได้แทงเลยตัวผมแบบโดนตัวคุณแบบเอาดาบปัดออกหมดเลยอ่ะโคตรขี้โกงเลย
<laughs> <laughs> เฮ้ย มาดิ มาดิมาดิ
เอ้ยปัดได้นี่หว่า
เออ มาได้
นี่ไงแทงแทงแยบ
อุ๊ย ๆ ๆ ๆ เจ็บ เจ็บ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ
แทงแยบ อืม
ยังไง ยังไงยังไง
อะแทงอะจืบอะจืบอะเจ็บ
ยังโอ๊ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะเจ๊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 อะเจ๊อะเจ๊อะจืบ
หมัดนะมานะ มานะ หมัดนะหมัดนะ
นี่ไงปัด
หมัดนะ ต่อยนะต่อยอุ๊ย
ฟาดเข้าไปเนี่ยมาเข้ามา
มานี่ มานี่
เออแทงเอ้ยเออจะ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 
อะไรอะไรอุ๊ย อุ๊ย หลายแผลนะเราอะยังไง
อืม
ยังไงซิยัง
เจ้า เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้
อ้าว อ้าว
มันเป็นการตวัดดาบอย่างรวดเร็วถ้าคุณดู
อ้าว
replay นะเว้ยเมื่อกี้ตวัดจากพื้นปลายนิ้วเท้าขวาคุณเนี่ยปาดเข้าหว่างคิ้วเมื่อกี้
โอ้โฮ
อาจจะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยแขนแขนอ่ะเอาแพ้เลยเหรอ
ลึกยาวจริงๆ
ว่าผมแพ้คุณมาสามรอบแล้วนะตัวเนี้ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
<laughs>
หาตัวใหม่ก่อนตัวเมื่อกี้ผมไม่ถนัดเว้ยคุณนัท
ก็มาดิก็มาดิ
ผมว่าผมลองพี่โล้นดีกว่าที่คุณเนี่ยเอามาต่อกรกับผมตัวแรก
เฮ้ย ผมนี่เอาพี่คนนี้มาเลย มองโกบอย
อ่า
<chuckles> ผมอยากว่ามองโกบอย
<laughs> มองโกเหรอเอาแก๊งมองโกมาเหรอได้เดี๋ยวคุณดูคราวนี้ของจริงนี่เราเล่นมากี่ตาแล้ววะคุณอาร์ต
<chuckles> เออ โอ้โฮ นับไม่ถ้วนแล้วมั้ง <chuckles>
เออแต่ก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนนะที่ฝีมือพวกเราเนี่ยมาซูซีเออสูสูสีคู่ขี้กันอย่างนี้เนี่ยคือเราไปซ้อมกันมาก่อนนะ
เออ แน่นอนสิ ถ้าไม่ซ้อมเราจะรู้ว่าเล่นยังไงอะฮะ
อ่า อ่าอ่า อ่าเอ๊ะดูนี่นี่คุณดูนี่แง่แง่คุณดูมือคุณดูข้อมือผมคุณดูข้อมือผม
ฮะ ฮะ มามานี่อะไรๆเออ ทำไมครับ เฮ้ยเฮ้ยๆๆยังไงยังไง
นี่บิดได้บิดได้งงแงงงแงงงแง
เออ
อ่า
มาดิ ๆมาดิ
มะลิงกิงกองสนองกองแกงมาแล้วปับปับปับก็เจิบนี่ไงปาดเข้านี่ดูเมื่อกี้ผมฟันเข้านี่นะ
อุ๊ย เดี๋ยวนะ มันปาดเข้าคอทำไมไม่เจ็บที่มือวะ <chuckles>
เข้าเข้ากลางเข้ากรามคุณเนี่ยเมื่อกี้คุณกลับไปนี่คุณเคี้ยวข้าวไม่ได้แล้วนะ
เออ มันทำไมเข้ากรามแล้วไปจับมือวะงง
อัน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 อาจจะอาจจะอาจจะปั๊บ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 อาจจะเออเออเออ
อะไรอะไร อะไรครับอะไรครับ อะไรครับ
โดนอะไรวะโดนอะไรวะจักรแลอ่ะ
อะไรครับ อะไรครับ โอ้โฮ
อืมเออ
โอ้
ไปไร
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งคุณอาร์ต
มา มาดิ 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 อะไร ๆ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ดาบเดียวครับ ปาดคอเข้าไปนะครับเรียบร้อยครับ
โคตรเถื่อนชาวมองโกนี่มันโคตรเถื่อน
<chuckles> เฮ้ย ผมอะเด็กมองโก ไปดูบ้าง
ผมจะ ผมจะพลาดไม่ได้แล้วอ่ะผมจะพลาดไม่ได้แล้ว
เออมาดิ มาดิ
รอบนี้ผมว่านี่ไงเฮ้ยทำไมมันไม่โดนอ่ะมัน
มาดิ มาเออ โด เข้ามาใกล้โดนจับนะ โดนอุ๊ย
นี่ไงเอ้ยมันไม่โดนได้ไงวะ
ๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไร ๆ
นี่เอ้ยเอ้ยนี่ไงตายไหมตายไหมอืม
อะไร ๆ อะไร โอ้ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เจ็บ
ไม่เหลือ
โอ๊ยเลือดอาบ โอ๊ย
อืมยืนมองด้วยบอกเลยว่าแมตช์สุดท้ายคุณนัท
<coughs> อืม มา มาชี้ชะตาหน่อยดีกว่า
เฮ้ยปั๊บเอ้ย
เฮ้ยอะไร อะไร
มันเอามือมาปัดเหรอเอามือมาปัด
เออ
คุณนี่กล้ามากเอามือปัดปัดปัดโอ้ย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 
มือปัด อะไร ๆ ๆโอ้โฮ คุณอยากเจอเปล่า คุณอยากเจอตวัดเปล่า
โอ้ย
ตวัดซ้าย ตวัดขวา ตวัดซ้าย อะตตวัดขวาตวัดขวา
มามาดิมาดิ
ตวัดซ้าย ตวัดขวามาดิ
นี่ก็ตวัดนี่เข้าแขนไปเรียบร้อย
อุ๊ย
<laughs> ตวัดอยู่นั่นตวัดอยู่นั่น
ตวัดจนดาบเข้าข้อมือ <chuckles>
คือเอาจริงนะเกมนี้
เออ
ไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลยน่ะ
เออ มาเพื่อเน้นติดเหลืองโดยเฉพาะผมว่าจริงนะ
เอ้ยผมเอาผู้หญิงคนนี้ดีกว่าผมยังไม่ได้ลองเลย
อา ผมเอา Polnareff Girl มาแล้วมาดิ
อ่าเดี๋ยวอุ้ย มันมีด่านอะไรอยู่หมดแล้วเหรอ
<laughs>
ด่านมีแค่นี้เองเหรอ
มีแค่นี้
อืมมา
หมดแล้วจริง ๆ
มาเลยผมเจ็บคอแล้วผมนะ
<chuckles>
<coughs> มาพร้อมนะ
เอออุ๊ยแต่ดาบเขายาวจริงนะเว้ย
เฮ้ยศึกสองสาว ศึกสองสาว
เออมา
ปึ๊บอุ้ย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 นี่ไงอย่าอย่าเข้ามา
เอ๊ย อะไรโอ๊ย ๆ อื้อฮือ โอ้โฮ สี่ข้าง
อย่าเข้ามาเมื่อกี้ผม
สี่ข้างเน้น
นี่เมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้ฝีมือนะผมแค่ตกใจนะสะบัดสะบัดนะ
ๆเออ <laughs>
<laughs> ตกใจ
สุดจัด สุดจัด
เฮ้ยนี่
อ โอ๊ย
อ่ะอ้าว
อา ปลายปลายมีดตวัดคอครับ <chuckles> อือ
เข้าคอเลยเมื่อกี้ อุ้ย เอาพูดตรงๆนะครับผมยังไม่รู้เทคนิคเกมนี้เลยว่า
ผมก็ไม่รู้
สรุปมันจะกดยังไง
คุณคิดว่าคุณ
นี่คือเราเล่นมานี่กดมั่วกันนี่
อะไร ๆ
อะไรเอาจับนี่เอาจับเอ้ยเออ
นี่ไงครับอือ
เออ
ทรวง <chuckles>
อุ้ยมีการกอดแขนและแทงท้องด้วยโคตรเถื่อน
เถื่อนจริงว่ะเกมเนี้ย <chuckles>
ผมไม่ยอมแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้เอ้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวนะ
อะไร ว่าไง
ขอนิดนึงผมอยากรู้ว่าว่าพอจับอ่ะ
มา มา
พอจับอ่ะแล้วมันจะแก้ยังไงอุ้ย
<laughs> ผมก็ไม่รู้ ว่า แต่คอผมหลุดไปแล้ว <laughs>
เมื่อกี้เมื่อกี้ถือว่าแบบต่อให้เพื่อเสมอกัน
เฮ้ย sample sample เราต้อง sample เสมอ
เนี่ย อ่า
ๆ
มา
มา ๆมาดิ
มาเฮ้ยจะจับแล้วจับแล้วไอ้จับแล้วไอ้ไอ้กอดอะไรคุณอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ อะไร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 
นี่ไงแทงหลังมันซะเลยโอ้นี่ก็จะกอดอย่างเดียวเลย
โอ๊ ย <laughs> อย่าง
แมตช์นี้ไม่นับแมตช์นี้ไม่นับคุณอาร์ตเดี๋ยวคุณผู้ชมเขาจะหาว่าผมแบบขี้โกง นะเราข้ามไป
เฮ้ยไม่หยอง
ผมเอาตัวแบบตัวที่ผมถนัดเลยดีกว่านี่
เออ มา มา
ตาลุงขี้เมาในตัวแรกเลย
ตะลุงขี้เมาเลยนะ
กำลังดื่มเลย อืมคุณเอาใคร
เออ มาคู่ rematch ดีกว่า มา rematch กันดีกว่าเออ
อ้าว rematch เหรอได้ดินี่เลยเอาแบบตุ๊กตาไล่ฝนมายืนล้อมเลยเป็นสักขีพยาน
เออ ก็มาสิ อยากเจอว่ะ มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเอ้ยเอ้ยว้า
อะไรครับ นี่ไง แต่อุ๊ย
ตายคู่
เอาเสมอ
บอกแล้วผมไม่ยอมคุณง่ายๆแรงเฮือกสุดท้ายของมนุษย์อะคุณอาร์ตรู้จักเปล่า
<laughs> เฮ้ย เออมาว่ะ
ถึงแม้ว่าเมื่อกี้ที่ผมจะล้มไปก่อนนะแต่ผมแบบมือมันตวัดไง
เฮ้ย
เฮ้ยจะ
มาดิ
เอออุ้ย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 อะไรจับแล้วจับแล้วฟาดเข้าให้
อะไร อะไร อะไรเฮ้ย ๆ ๆเฮ้ยโอ้ <laughs>
คุณอาร์ตผมว่าพวกเราน่าจะหาหมอไหม ดูโรคจิตอะเอาจริงคือไม่น่าจะหัวเราะสะใจกับการตายอะ
<laughs> เออ ทำไมวะ เอองงว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่ามันตลกจริงเอ๊ย
เฮ้ยนี่ไงปาดปาด
อะไรอะไร อะไรเฮ้ย
เอ้ยอะไรอะไรนี่ก็จะจับกันนี่ไงตัดมือมันซะเลยยื่นมือมาอยู่นั่น
ยิ้ว ๆ โอ๊ย
ฮะ
โอ้โฮ เข้ากลางอก
ยื่นมือมาอยู่นั่น
เน้น ๆ เต็ม ๆ อก
เอามามามา
มา ๆ
อัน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 โอ้ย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 โอ้โห
เออ
สามดาบรวด
เออดาบเดียวไม่ตายใช่ไหมดาบเดียวไม่ตายใช่ไหม
โอ้ล้ม ถึงกันล้ม ถึงกันล้มเลย
<chuckles>
มาแล้วมา
มาครับ
ไหนเช็คดิเฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย คุณจะนำไป คุณนำไปสอง
เอ้ยเอ้ยโอ้
แล้วนี่หว่าเฮ้ยไม่ยอมๆ
มันโยกมันเอ้ยมันโยกหลบซ้ายขวาได้นะ
เฮ้ย เฮ้ย โยกหลบว่ะ
เอ้ยโอ้เทคนิคใหม่ว่ะเทคนิคใหม่เอ้ยจบอ่ะอ่ะอ่ะโยกตามอ่ะโยกโยกเอ้า
เฮ้ย อือ โยกโยก
โยกโยกไปโดนดาบปะเนี่ย
<laughs>
ไม่ได้แล้วคุณอาร์ต
มา
อืม จะ
ไป ๆ
โยกโยกจะจะจับจับจับเอาเรียบร้อยอย่างนี้หัวขาด
ฮะ เอ๊ย ๆอ้าวเออ <laughs> โอ้โฮ
คุณอาร์ตผมว่า
คอแหว่ง
ผมว่าคลิปนี้เนี่ย <laughs> คลิปนี้ลงดีป่าวะ
<chuckles>
ลงดีวะเฮ้ยผมกลับไปลองใช้ไอ้ตัวที่ผมเล่นไม่ถนัดดีกว่าสักตุสักตาตาท้ายแล้วมา
อา มา ตัวไหน
นะ นี่ผมใช้ผู้หญิงนี่เลยที่แบบสายจ้วงแทง
จะตัวไหน? เฮ้ย เราอะ เรา ไหนตัวนี้เหรอ
เอาใครอ่า
เออ มาด้วยกันเรามาด้วยกัน
อ้าวเหมือนกันเหรอเอาได้จะได้รู้กันไปคุณอาร์ตมาวัดกันแบบว่าช็อตเดียวนะ
เออ มา เออ ช็อตเดียว
จะ จะนี่ไงแทงเอ้ยไม่ตายไม่ตายอาจจะ
อุ๊ย อื้อฮือ
อาจจะ อาจจะอาจารย์เรียบร้อยเมื่อกี้เจอแบบผมอะเคว้งดาบอะเคว้งดาบคุณรู้จักเคว้งดาบเปล่าฮ่า
เออ โอ้โฮ โอ้โฮ โอ้ เพลงดาบว่ะ
อ่าเคว้งดาบมันปัดไงปัดออกปัดออกแล้วแทงเฮ้ยจะเอาแน่ปัดออกแล้วเอ้ยเข้าไปโอ้ยจะอุ้ยอุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายอาจจะหลบซ้ายหลบขวาเออโดนแทงเข้าชายโครง
เออ สุดจริง เอาสุดจริง อือ อืมเอาบ้างเอาบ้าง นี่เป็นไง
นี่
ยืนโพสเท่
เมื่อกี้นี่ผมเกือบจับตัวคุณได้แล้วคุณอาร์ต
ๆ เฮ้ย คุณจะมาจับผมทำไม ไม่ต้องมาจับไม่คุยด้วยหรอก
ยบนี่ไง
นี่อุ๊ยโอ้
นี่งงเมื่อกี้เจอผมโยกหลบออกข้างแล้วแทงสวน
เฮ้ย อะไรกัน นี่มันอะไรกัน <chuckles>
บอกเลยว่า อย่างเท่มาแล้ว
เออ
เจอเทคนิคเดิม
เฮ้ย ๆ
เจ้าเจ้าอะไรนั่นเออ
อาๆ ๆ อา
เออเจ้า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 เอ้ยปาดเอ้ยโหโชคดีดาบไม่ไม่
ๆ ๆ <unintelligible> อุ๊ ย ๆ ๆ ๆ อุ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่เจ็บอยู่
โยกซ้ายโยกขวาและแทงเข้าอกเรียบร้อย
เจ็บอยู่เจ็บอยู่โอ้โอ้ อา
เฮ้ยผมว่าผมเริ่มคล่องแล้วว่ะ ผมเริ่มคล่องว่ะ
เฮ้ย เอาไงวะเริ่มคล่อง
ผมบอกเลยว่าผมให้อีกตาเลยตัวไหนก็ได้
เออ ตัวไหนก็ได้ว่ะ
อ่าคุณอยากคุณอยากเจอตัวไหนวะ
มา เฮ้ย อืม นี่เลยผมดูถูก
อ่าให้ผมคุณเลือกก่อนอ่านายเมาเหรอ
ผมดูถูกใจตาลุงว่ะ
ผมเอามองโกบอยดีกว่ามองโกบอย
<chuckles> เฮ้ย มองโกบอยว่ะ
จะว่าไปจริงๆเมื่อกี้มันมีชื่ออยู่ทุกคนเลยนะคุณอาร์ต
เหรอ <laughs> ผมไม่รู้เลยว่ามันมีชื่อ
ใช่เราไม่เรียกสักคนเลยนะ
ผมไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
อ่า มาแล้วมาแล้วอืมเฮ้ยจะเอ้ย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 
ยังไง ๆ อืออ้าว
อืมอุ้ยกลางหน้าผากกลางหน้าเลย
อ้าว อ้าว ลุงหมวกหลุดเลย
เออกลางหน้าเลยผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมอะเริ่มเป็นแล้วเริ่มเฮ้ยเดี๋ยวโยกหลบแล้วปาดเอ้ยไม่ตายไม่ตายนี่ไงปาดเข้าไปจักรแล้หลุดเป็นไง
เออเอาว่ะ เริ่มเป็น อุ๊ยอ้าว ๆ ๆ ๆมือเจ็บ
จักรแล้หลุดเฮ้ยผมบอกแล้วว่าผมผมว่าผมเซียนเกมนี้แล้วว่ะ
ผมว่าผมมาแล้วนะ ผมว่าผมมาแล้วนะ
นะ ผมว่าผมมา
เออ
เดี๋ยวหลบถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอาจารย์มาเดินเดินหน้าถอยหลัง
เออมา ใช่
โยกขวาโยกซ้ายปาดเรียบร้อยโอ้
เฮ้ยโอ้โฮ โอ้โฮ
เกมศูนย์คุณอาร์ต
โอ้โฮ เพอร์เฟกต์เลยว่ะเฮ้ย
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วนะอยากจะลองอีกครั้งนึงไหม
เออ ได้หมดอะ ผมอะได้หมด
ลองอีกครั้งไหมจริงๆผมอยากจะลองไอ้สองตัวด้านข้างมากเลยว่ะ
มา <chuckles> แต่มันกดเล่นไม่ได้
เนี่ยไอ้ตัวซ้ายสุดอะมันเท่มากดูมันแบบยืนแง้งแง้งแง้งอยู่อะ
เออ ทำไมมัน เราเลือกไม่ได้วะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันอาจจะต้องไปปลดล็อกใน story mode ก่อนก็ได้นะ
เออว่ะ
อ่ะคุณเลือกมาแล้วเหรอคุณเลือกยัง
ยัง ยังไม่ได้เลือก คุณเลือกก่อนเลยเอาเลย
เอาใครดีวะเนี่ยตัวละครคือมันมันมีแค่นี้คือมันเลือกซ้ำแล้วไง
เออใช่ไง
ผมเอา อืมผมเอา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 ใครวะ เอาพี่โลนดีกว่านี่เอาพี่โลนชื่ออะไรอะ
ไม่ร้อนไม่ร้อน
บาลาบัส
มาเออ
แล้วก็ด่านขอเป็นเน่เอาเป็นทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้าสะวันนา
ไม่ใช่สวนาต้องสีสีออกเหลืองๆอ่าคุณเห็นข้างหลังไหม
ไม่ใช่ เหรอ เฮ้ยมาดิ
อ่าเขาเรียกว่าแบบเป็นเหมือนป้อมปราการเก่า
เฮ้ย ก็มาดิ
นะพร้อมนะ
ก็มาดิอะไร ๆอะไร
อาจจะ
ๆ
อาจจะอาจจะหลบซ้ายหลบขวาปาดอาจจะเออเออเออเฮ้ย
เออ ปาดเหรอครับ
เฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ย
เลือดคุณนี่เปื้อนต้นหญ้าเลยนะ
เอ้ย
เห็นเปล่า
เอ้ยโอ้โหมีแบบ ปาดดาบทิ้งด้วยเมื่อกี้
เออ
เอ้ยเดี๋ยวนี่ไงนี่ไงอย่างเร็วแบบแทงแทงควักดาบเข้าไปแล้วปาดจักรแล้ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถใช้มือได้
อุ๊ยเอาคืนเหรอวะโอ้โฮ เขาเขา นี่ มีส่งจูบด้วยว่ะ
อืม
มีส่งจูบด้วยว่ะ
อ่าธรรมดาที่ไหนอะ
เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัดมาเฮ้ย
เอ๊ะนั่นนั่นนั่นตัดหญ้าแบบถางหญ้า
คุณดูดู
ถางหญ้าเจอท่าถางหญ้าผมอะถางหญ้า
ๆ <chuckles> คุณดูท่าแบบ
ถางหญ้าเข้าไปดิ
อ้าว อ้าว
ฮ่า
อ้าว
คือเมื่อกี้ผมปาดเข้าที่เอ็นข้อมือคุณไง
อะไรวะ ผมอุตส่าห์แบบ จึ๊ดๆ
อะ
ๆจึ๊ด
ต่อต่อให้คุณไม่ตายนะเมื่อกี้คุณก็ฟันดาบต่อไม่ได้นี่ไงเอ็นข้อมือคุณโดนแน่
ๆ ของผมอยู่ อะไรๆ
ผมเล็งเอ็นข้อมือ
ๆ มาดิ มาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กอดกอดจับเอ้ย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 ต่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บปาดปาด
เอออะไรอะไรอะไรครับอะไรครับอะไรครับ ใส่นัวใส่นัว ช่วงเวลาใส่นัว <laughs>
มั่วจัดเลยเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้แบบแบบกัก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 อยู่นั่นแหละ
ช่วงเวลาใส่นัวช่วงเวลาใส่นัว
นะ นึก
ช่วงเวลาใส่นัว
สุดท้ายนะ
ช่วงเวลาใส่นัว
สุดท้ายสุดท้ายแล้ว
อะไรๆอะไร ๆ ช่วงเวลาใส่นัว ช่วงเวลาใส่นัวครับช่วงเวลาใส่นัวใส่นัว
อืมอืม อาจจะเออ
เฮ้ย
เออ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 เอ้ยอุ้ยต่อยเหรอคุณต่อยเหรอ
อะไรตดต่อยด้วย
นักเลงอุ้ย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 เดี๋ยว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 ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเฮ้ยมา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 ดิมาดิอืม
ต่อยด้วย เออเออ สะบัด เออ ช่วงเวลาใส่นัว ช่วงเวลาใส่นัวช่วงเวลาใส่นัว
หลบหลบขวาหลบซ้ายหลบขวาปาดเข้าแขนเรียบร้อย
เฮ้ย อะไรวะ อะไรกันครับ
บอกแล้วว่าเทคนิคผมแบบเริ่มแพรวๆนะ
อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เขาแพร่
เออ
แพรว ว่ะ
เออเอาละคุณนัทพอแล้วผมเหนื่อยผมเจ็บคอนะ
จริง
เออเอาเป็นว่านะถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคือคลิปนี้นี่ผมทำมาเพื่อแบบจะกระชับสัมพันธ์กับคุณอาร์ตเพราะว่าเราห่างหายไปนานในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยกำลังจะเปิดซีรีส์ที่จะเป็นแบบ
ใช่
co-op กลับมาอีกครั้งหนึ่งกันเอาเป็นว่านะสำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้กันนะสำหรับถ้าติดเหลืองอะไรประการใดหรือว่ามีภาพที่บาดตาบาดใจต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย
ครับผมขอโทษนะครับ
นะฮะ
ขออภัยนะครับ
อ่ะแล้วก็ ไปเหอะคุณอาร์ตพอแล้ว
เออ
ยังไงตามไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า
บ๊ายบายจ้ะ